สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในครัวกับ Encanto' Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยจะมาทำซอสพริกศรีราชาสูตรเผ็ดจัดนะคะ เผ็ดทะลุจอกันไปเลย ดูชุดก็รู้นะวันนี้แบบร้อนแรงมากร้อนแรงมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราอยู่บ้านกันแบบยาวๆปุ๋ยก็เลยอยากทำอะไรที่เก็บได้นานและรสชาติต้องถึงใจเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยลงมือทำเองเลยนะคะ ซอสพริกศรีราชา เดี๋ยวเราไปลุ้นดูด้วยกันนะคะว่าออกมาแล้วรสชาติจะจัดแบบ ที่เราคาดหวังหรือเปล่า เราจะหั่นประมาณ3ท่อนก่อนที่จะนำไปลงซึ้งนึ่ง เพื่อที่จะได้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกนะมานึ่งนะคะ เราจะเอาไปนึ่งนะคะ รวมทั้ง กระเทียม นึ่งพร้อมกันเลยนะคะ กระเทียมไทยนะคะ แกะเปลือกออกนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งรวมกันทั้งหมดเลย นึ่งจนเปื่อยนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 25 นาทีหรือ 30 นาที เดี๋ยวเรานำพริกนะคะ ที่เรานึ่งทั้งหมดทั้งพริกและกระเทียม ลงในเครื่องปั่น เดี๋ยวเราจะปั่นรวมกับน้ำส้มสายชูนะคะ 1 ถ้วยตวง พอเราปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มากรองแยกกากทิ้งนะคะ เราก็จะกรองแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเคี่ยว ซอสพริกของเรานะคะ ใช้ไฟอ่อน ปรุงรสด้วยน้ำตาลครึ่งถ้วยตวง นะคะ จะค่อยๆเหยาะไปเรื่อยๆหรือว่า ปรุงไปชิมไปก็ได้นะคะ นี้เราจะเคี่ยวไม่นานนะคะ เพราะว่าซอสของเราค่อนข้างจะข้นอยู่แล้ว แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ ได้ที่แล้วก็ปิดไฟ พักให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะนำมาบรรจุขวด พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมานึ่งต่ออีกสักประมาณ 25 นาที เพื่อจะได้เก็บไว้ใช้ได้แบบนานๆนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับซอสพริกศรีราชาสูตรเผ็ดมากของเรานะคะ เผ็ดมากจริงๆ เผ็ดจัดๆเลยสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็สามารถบรรจุขวดแบบนี้ได้ประมาณ 3 ขวดหรือประมาณ 18-19 ออนซ์นะคะ โดยประมาณนี้ แต่สำหรับใครที่อยากจะได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้น อยากให้รสชาติเผ็ดน้อยลง สามารถเติมน้ำส้มสายชูเข้าไปเพิ่มได้อีก แล้วในช่วงที่เราเคี่ยวนะคะ เราปรุงรสให้ได้รสชาติที่เราชอบได้เลย ปรับได้นะคะปุ๋ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียให้กับหลายๆคนได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ปุ๋ยฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และจะมากับสาระดีๆอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายไปก่อน สวัสดีค่ะ เผ็ดจริงเผ็ดจริง